สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วค่ะก็สาวอุดรคนไกลบ้านที่เก่าค่ะมื้อนี้อากาศหนาวหนาวค่ะ มื้อนี้ท้าทายด้วยว่าสาวอุดรได้เมนูหยังมากิน มื้อนี้สาวอุดรคิดเองบ่ได้คิดเองดอกแต่ก็เคยเห็นคนกิน แต่ว่า สาวอุดรเลยอยากกินมันเป็นอากาศหนาวๆนะ อันนี้ปลาแซลมอน ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ด โอ้คลุกเรียบร้อยแล้ว เบิ่ง แบบเปรี้ยวปากอยากกิน รสรสชาติอันจัดจ้านให้ได้นี่เบิ่งก่อน ผักค่ะ ผัก มาเป็นสวน เครื่องเคียงค่ะ มันไม่เห็นบ่เนี่ย หอมแดงตะไคร้หอม เอ่อ บักม่วง บักม่วงหวานหวานเปรี้ยวๆบักนาวซอย อีหยังสิแซ่บปานนี้วะติ ผักหลายๆขาดบ่ได้ก็คือตัวซอยอันสำคัญ เบียร์ค่ะ เย็นๆ บางคนถามสาวอุดรว่า อันเห็นในภาพที่สาวอุดรมากินเบียร์สาวอุดรบ่ค่อยมักกิน บ่ค่อยมักกินอันแนวอื่นปานใดแหม มักกินเบียร์เวลากลับบ้านนะสิกลับบ้านเมืองไทยหนูกะ มักกินเบียร์ลีโอหนูว่าเบียร์นี่มันคล้ายๆกับมันคล้ายๆกันกับเบียร์ลีโอ หนาวค่ะ อันนี้เขาเอิ้นว่าอิหยังก่อ หนูเอิ้นว่าเมี่ยงปลาแซลมอนเนาะ เมี่ยงปลาแซลมอน ใส่ผักเยอะๆ ใส่สมุนไพรเครื่องเคียงเยอะๆ ใส่บักนาว ตอนบักนาว กระเทียม ตะไคร้ตะไคร้หนูบอกฟังไปว่ามีตะไคร้นำ ผัก ผักชี สะระแหน่ กินคือหนูนี่มีประโยชน์โลด อีหลีบ่ได้บอกอีหลี เอา ลงไป เอาน้ำมันจักหน่อย เอาลืมใส่ตอนบักม่วงมันสิได้มีออกรสชาติหวานๆใส่บักเฟืองอะไรแล้วค่ะสาวอุดรหาบักเฟืองบ่พ้อ หนูก็เลยบ่ได้บ่ได้บักเฟืองเลยได้บักม่วงมาแทน อืม อืม มันคำใหญ่เกินไป มันคำแรกแล้วมันก็คำใหญ่เกินไป แซ่บ ป๊าดโถ เมนูสาวอุดรมันบ่ธรรมดาตัวเนี่ยแซ่บกระดอกกระเดี่ย อันกิน หอมบักนาวอะหอมเปลือกบักนาวแล้วก็ หอมแดง บักม่วงตะไคร้กระเทียมเป็น คือเรากินเมี่ยงเลย ป๊าดบ่ธรรมดาจ้ะ ทอดไก่ให้เจมกิน ว่าบ่นางอบหั่นล่ะ นั่ง ค่านั่นอยู่ ว่าโทรศัพท์ค่าค่ามันขึ้นว่าซั่นค่าบิลโทรศัพท์มันขึ้น ที่จริงหนูโทรกลับบ้านบ่ได้ใช้การ์ด โทรสายตรงไปหาแม่ นาทีละสองเหรียญนาทีละสองเหรียญ เป็นเงินหนูโทรไปสามเทื่อ บ่เชื่อบ่โดนดอก แต่ว่าเป็นเงินสามสิบสี่เหรียญเป็นพันพัน พันต้นต้น อืมแซ่บกระดอกกระเดี่ย มื้อหน้าหมู่มาเรือนจั่งซี้เฮ็ดเมนูนี่ล่ะกับแกล้มให้สู่หมู่กิน เพราะว่าหมู่หนูบ่ค่อยหลายดอกหนูเป็นคนอึดหมู่ เขาเจ้าอยู่ไกล เอาสูตรหนูลองไปเฮ็ดเด้อ แซ่บโลด แซ่บหมดทุกหอมเปลือกบักนาวอะนะบักม่วงกระเทียมตะไคร้นี่ ใบสะระแหน่ พวงใบสะระแหน่ ใกล้แล้วใกล้จะกลับบ้านละใกล้สิไปกินบักหอยแครงละแปะซะหอยแครงหนูก็มักคัก ใส่น้ำจิ้ม น้ำจิ้มซีฟู้ดตำเอาแซ่บกระโดดเดียว อะไรจือ สุกี้เห็นโตอีหยังบลูนั่งกันนั่งจอบอีหยังล่ะบ่ไปใส่เลยเดี๋ยวจะให้เบิ่ง ไปใส่ล่ะสุกี้ เบิ่งเอา มันเห็นโตอีหยัง บ่ไปใส่โดนละไลคุบก็พออยู่นี่ เบิ่งห่างเป็นสุกี้ What you looking for? Do you find something? You looking for what? Mouse?
She's not even worried about food, so you know she saw something.
Yeah, she not even worried about food. She must see something interesting. เฝ้าต่อไปสุกี้ดีแล้วบ่ต้องมากวนแม่ ให้แม่กินแล้วกินแซ่บๆเนี่ย อืม ถ้าหนูกลับบ้านหนูจะไปซื้อปลาแซลมอนอยู่ไหนคะ ซื้ออยู่ในห้างบ่ เพราะว่าอยู่ว่าบันดุงมันบ่มีปลาแซลมอนนะ หนูสิไปเฮ็ดสู่หมู่กิน ยามหนูกลับบ้าน เพราะว่าสูตรนี้มันแซ่บเลย พอเป็นหัวขวัญ หัวขวัญสุกี้บ่ไปไสเลย จ้องอยู่หั่นล่ะ เครื่องเคียงเนี่ย เพื่อสุขภาพอีหลีนะคะผู้ใดมักเพื่อสุขภาพนี่ กินผักหลายๆสุขภาพดีสุขภาพดีไม่มีขาย ออกกำลังกายนั่นเลยล่ะ หนูออกกำลังกายเด้อ เข้ากันขนาด Honey, this is the best. Wanna try some?
No.
Why not? I'm creative, you know? I'm intelligent. I'm creative. มันแสบไหมตือ โอ้ผักผักเนี่ย อืม เอาลูกระบาดเนี่ย สุกี้ลูกละ หนูเป็นคนมักกินผักอะหนูกินหนูจะหนูกินเป็นกะละมังเลยเนี่ยเป็นกะละมัง บักม่วงบ่ค่อยสมมันเป็นพันหวาน ต้องไปซื้ออยู่ร้าน ร้านอัน อินเตอร์มันค่อยสิมีบักม่วง บักม่วงบ้านเฮาค่ะบักม่วงส้ม น้ำจิ้มลงอีกจักหน่อยกัน น่าอร่อยใช่ไหมอะ เผ็ด รสน้ำจิ้มมันจัดจ้านโพด ที่หนูว่าหนูโทรอันหาแม่สายตรง บ่แม่นหยังเดะหนูลองโทรศัพท์ซื่อๆเวลาโทรอืมเบอร์ โทรการ์ดนะ เบอร์แม่เลาบ่มีบ่มีอินเทอร์เน็ต บางคนก็สิบอกให้หนูไปโทร Skype เนาะอัน โทรอิหยังซี้บ้านแม่หม้องอยู่น่ะ บ่มีอินเทอร์เน็ตค่ะต้องโทรต้องโทรอันด้วยบัตรเติมเงินแต่ว่า แต่ว่าอืม เจมเติมผ่าน ผ่านบัตรให้ ประมาณว่าเรากดเพิ่มเลยอะ เติมเทื่อละสิบเหรียญ แต่ว่าบางครั้งมันโทรเวลาโทรแบบแบบสายอันกดจั่งซี้ มันบ่ค่อยติดโทรศัพท์แม่ หนูก็เลยลองโทรสายตรงเบิ่งลางเทื่อโทรสายตรงมันติดนะ หนูก็เลยเสียเงินซ้ำ เจมว่าโทรศัพท์ มันคือแพงซั้น มันได้โทรไปเพิ่นว่าเธอโทรกลับเมืองไทยว่าซั้น สามสิบสี่เหรียญเพิ่นว่า มันก็แย่อยู่ ก็คนมันก็แซ่บก็หยัง <laughs> โอ้ย ตุ้มหูงามบ่ สั่งมาแต่เมืองนอก ใช่น่ะ สั่งมาสองเดือน สั่งตั้งแต่เดือน เอ่อ ก่อนเดือนธันวา เพิ่งมาฮอดหว่างอาทิตย์ที่แล้ว ลืมหลังลืมไปเลยว่าสั่ง อันตุ้มหูแบบนี้ค่ะหนูสั่งไปมันมากิ่งเดียวปะมันมาสองกิ่งหนูคือได้มากิ่งเดียวหนูว่าเขาลืมส่งให้หนูกิ่งหนึ่งบ่เดียวจังได๋หนูว่ามาเป็นครูมันได้มากิ่งเดียวตอนสิบหกนาทีละสาวอุดรจะลาไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าที่เก่าค่ะสาวอุดรก็ขอบคุณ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 ทุกผู้ทุกคนที่ติดตามที่ให้กำลังใจหนูค่ะมื้อนี้ก็ซ้ำอีกสักก่อนนะสาวอุดรมาเจอกันมื้อหน้ากับพี่น้องใหม่ค่ะ ดูแลสุขภาพเจ้าของนะคะทุกผู้ทุกคนมื้อนี้กันหนาวหนาวค่ะ เจอกันมื้อหน้าบ๊ายบาย